เอาละครับ มาดูกันว่า เกมนี้ใครจะเป็นผู้ชนะครับ ฮูเปอร์โมเมนตัมกำลังดีครับสแลมเมอร์เมื่อวานมีอะไรไปอุดห่วงสักอย่างครับจบไม่ลงครับ
ใช่ครับ
อ่าครับ tip in เริ่มแล้วครับบอลอยู่ที่ซันครับซันเปิดมาที่ไอเดียไอเดียหยอดให้ปานปานอัดในลูกนี้ออกไปเองครับบอลเป็นของฮูเปอร์ครับ
เปิดบอลมาแล้วครับ อ่าเป็นอันนะนะครับที่ครองบอลเบลลี่สกรีนให้อันนะลองจับสองก่อนครับแหม่
บอล โอ้โห
ลูกแรกนะ
ชัวร์จริงๆครับระยะกลางของอันนะครับแล้วซันฝากมาที่เลิฟเลิฟ
เออ
นาบีคืนมาไอเดียไอเดีย shot clock หกวิครับซันตะลุยมาสอดปานแล้วลูกนี้ต้องเล่นแล้วนะครับสามวิครับสองวิรู้ไหมนาบีต้องรีบยิงทัน shot clock ครับและเรียบร้อยครับ
โอ้ย ได้ครับลูกนี้
โอ้โหทันเสี้ยววินาทีสุดท้ายครับนาบีครับอาร์ตี้เซตใหม่
กลับมา อาตีเข้าในครับเราเห็นเบลลี่โอ้ pick and roll สวยครับลูกนี้ ได้ฟาวไปครับ เบลลี่ครับ ไปโถลูกแรกของเบลลี่ครับ เก็บไปได้ครับ เก็บลูกที่สองไม่ได้ครับเบลลี่ อาร์ตี้จะผ่านมาได้หรือเปล่าครับเราส่งมาที่พี่อันนะอันนะวิ่งซ้ายมุมซ้ายถนัดเลยครับโอ้โหได้เกือบได้ and one ครับ
ได้ฟาวจากนาบีครับ
คืออันนะเวลาเข้าซ้ายนี่ไม่ได้ฟาวก็ได้ได้แต้มนะ
ดูครับซ้ายกันเร็วจริงๆครับ
ชัวชัวร์ครับอันนะเก็บไปได้ครับ แหมไม่โดนห่วงสักลูกครับ
ตรงนี้ฝากมาเลิฟเลิฟ โดนลุมอยู่แล้วคืนมาซันเปิดหมวดตะลุยมาได้ฟาวครับ ลูกโทษของซันลูกแรกแรงไปครับ ลูกที่สองครับ ไม่พลาดครับซันตีตื้นมาเป็นสามคะแนนครับหกต่อสามครับ แล้วบอล
อ๋อโดน steal ไปครับ
ซันเปิดเร็วมาที่เลิฟเลิฟเลยครับแล้วขึ้นวางครับได้ฟาวครับ เอาครับแลมเมอร์เริ่มตั้งเกมได้ครับ
ใช่ครับเหมือนจะหยุดพี่อานะได้แล้วครับ
ลูกแรกของเลิฟเลิฟครับ ยอดเยี่ยมครับเลิฟเลิฟ ลูกที่สองครับ ไม่พลาดครับเลิฟเลิฟ
อ้าวตีโต้กลับมาเป็นหกต่อห้าเลยครับตอนนี้ อานะสกินจากเบลลี่แล้วอาร์ตี้ว่างครับ อาร์ตี้ drive เข้าไปข้างในขึ้นขวาอย่างนี้ไม่ได้พี่เบลลี่บอก rebound ให้ครับเราเจอกับน้องไอเดียครับไม่ไหวเพราะว่าไซส์ตัวเนี่ยต่างกันเยอะครับ
อานะเจอซันอยู่แล้วข้ามเข้ามาหนึ่ง สองสวิงนานะได้ตั้งป้อมตรงนี้เรียบร้อยครับ
นี่
บอลอยู่ที่ซันครับ ซันให้มาที่เลิฟเลิฟสามคะแนนไม่ได้ครับแล้วตรงนี้ rebound กัน ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นของสแลมเมอร์ครับ
ใช่ผมโดนเบลลี่ออกไปครับ
บอลอยู่ที่ซันครับ ซันจะเปิดบอลเข้ามาโอ้โหให้ปานครับขอใต้แป้นเต็มๆแล้วหยอดลงไปสองคะแนนครับ
ขึ้นได้สวยงามครับปราณ ส่ง mini heart ให้ครับ set play เป็นที่เรียบร้อยบอลมาที่อานะ ฮาน เห็นอานะครับข้างในอานะ drive เข้าไป เกือบจะได้ครับโอ้แล้วเก็บ rebound โดนบล็อกไปครับ
โอ้โหแล้วฟาวครับท่านคิมครับ
อ๋อเป็น เก็บไปได้ครับ แล้ววันนี้อานะก็ใส่เคอรี่สิบสองมาด้วยครับ สีนี้ฮิตกันมากเลยนะเห็นใส่กันหลายคนเลยครับ
สีวัตเดอร์เบย์ครับ
อืม แหมเราเก็บไปได้สองลูกงี้เพราะอะไรครับพี่
โอ้เคอรี่แน่นอนครับแล้ววันนี้เขาบอกว่าเขาไปตัดผมนั้นเนเวอร์เซมาเพิ่มอีกครับ
<laughs> อ๋อ
ตรงนี้บอลอยู่ที่ โอกิยูโรเข้ามาวางซ้ายเรียบร้อยครับวันนี้ปลดล็อก
อ่ะ ถ้าโอกิมาทรงนี้
ยาวๆครับ
อ่า เห็นอันนะ dive เข้าไป pick and roll เอาแล้วเป็นการ fake pick and roll ครับแล้วพร้อม อันนะ rebound ได้ ดัน
เอา
พี่ พี่คิมงงครับอีกแล้วเหรอ
ท่านคิมบอกผมยืนเฉยๆครับโอ้ตายแล้วครับท่านคิม
งงครับ
แล้วลูกโทษของอานะยอดเยี่ยมครับ
โอ้ใส่เคอรี่สิบสองนี่พลาดลูกโทษยากนะ
กีรินตั้งเกมใหม่ที่โอกิ โอกิคอร์สมายูโรสเต็ปเรียบร้อยครับโอกิครับ
ถ้าโอกิมาแบบนี้
ยาวๆครับวันนี้เปิดดีครับ
ใช่ครับสแลมเมอร์
แล้วตรงนี้บอลคืนมาอยู่ที่ฮันฮันสวิงมาพร้อมพร้อมเฟกหนึ่งทีหลอกไปแล้วได้ฟาวล์
เมื่อกี้พร้อมเหมือนรอจังหวะโดดแล้วก็โดดเข้าหาเรียกฟาวได้ดีครับ การชูตฟรีโธของพร้อมครับ แหมนิ่มๆนะ
เก็บสวยครับพร้อมครับ
นี่ Siam Hoopers ชูตฟรีโธได้ดีครับ ลงแทบจะทุกลูกเลย เด้งแป้นลงไปครับลูกที่สอง
ต้องชมท่านคิมที่เกะกะได้ดีครับแล้วโอกิติดเครื่องมาแล้วโอกิยูโรตะลุยแล้วได้ฟาวล์
นิ่มๆครับ
ลูกที่สองครับ ยอดเยี่ยมครับโอกิครับ ลดช่องว่างมาเหลือแค่การครอบครองบอลเดียวครับ
ตอนนี้อาชิส่งกลับไปที่พร้อมก่อน พร้อม cross มายิงสามพร้อมโอ้โห น้องพร้อม
ช่วงนี้พร้อมแสบจัดเลยครับมั่นใจเต็มประหลอดครับ ลูกที่สองอาชีครับ ยิงลูกนี้ไม่ได้ครับแล้ว rebound กันเป็นอานะเข้าไปแล้วได้ฟาวเรียบร้อยครับอานะ
เอออานะจบได้แล้วครับ
ขยัน rebound ครับอานะครับ โอ้แล้วอาชีมาจับโอกิครับ ตรงนี้เต็มใจ cross เข้ากลางแล้ว floater เรียบร้อยครับ
อ่า
เต็มใจมาแทนโอกิในช่วงนี้ครับ
เอาเลยครับพี่ฮาน set play บอกเล่นช้าแล้วพร้อมได้โอกาสยิงสามอีกรอบหนึ่งตรงมากแต่ยังไม่ลงอานะ rebound ได้โห offensive rebound เยอะมากครับส่งกลับไปที่ฮานฮานได้เข้ามาเห็นคุณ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 ก้าวดีครับ
คุณคุณจังหวะดีครับ big man สามคนทำงานได้ดีครับฮูเปอร์
พยายามจะหาช่องครับแล้วเบลลี่สกินให้ทำให้ว่างสามคะแนน แล้วยิงให้ก่อนเลยครับเปิด quarter อานะครับ แหมเปิด quarter ที่ไรอานะจัดให้ทุกทีครับ ขวายิงยังไม่ลงครับ
มาเลยครับ ของเรา เก้าขวบครับโอมี่ กลับมาที่มาเกมาเกควบแล้วแล้วครับเดินขวาไม่เปิดว่าง
สแลมเมอร์ได้บุกกลับไอเดียได้เข้าไปโหลูกนี้สวยงามครับ บอลกลับมาเป็นของพี่อานะ อานะรอบนี้ปราณกลับมาไม่ทันอานะขอเก็บไปแล้วกันครับ นี่อาจจะเป็นปัญหาของฮูเปอร์นะครับที่มีปานอยู่ข้างในครับ ต้องถอยออกมาก่อนไอเดียเข้าในอีกรอบหนึ่งครับแหมลูกนี้ไม่ได้ฟาวล์และป้องกันได้ดีฮูเปอร์สามขึ้นได้ครับ
โอ้โห run ไปสิบแต้มเลยครับฮูเปอร์ครับ
อาวาครับใช่ครับ
แล้วก็น้องซันครับ
อืมแล้วเป็นสแลมเมอร์บุกต่อ
ซันแต่ซันดูคุณดูครับซันเปลี่ยนรองเท้านะครับ
อ๋อเป็นเป็นรองเท้าอะไรนะครับ
นี่ดูเปิดมาปุ๊บจ่ายเลยรองเท้าอะไรไม่สำคัญครับไม่ใช่ Under Armour ครับแค่บอกเฉยๆครับ
อ๋อ
คือถ้าเป็นแบรนด์อื่นไม่สำคัญเลย
แหม เออผมนึกว่า under ครับผมว่า under ก็ไม่พูดดีกว่า
ไม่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 สำคัญเลยครับไม่สำคัญเลยโค้งโค้งอย่างนี้เรียบร้อยครับ ลดช่องว่างเหลือหลักเดียวครับ แล้วไอเดียเกือบ steal ได้ครับโอ้โหบอลอยู่ที่อาร์ตี้ต้องรีบป้องกันครับ pressure แล้วพี่ซันไปฉกมาหยอดไม่ลง rebound ตรงนี้ไอเดียไอเดียปั๊บขวาโดนบล็อกก็ได้ฟาวล์ยอดเยี่ยมของไอเดีย hustle จริงๆครับ
กลับมาการแข่งขันต่อครับตอนนี้เป็นการชุดฟรีโทของน้องไอเดียครับ
ลูกแรกของไอเดียครับ ยอดเยี่ยมครับ ลดช่องว่างเหลือแปดคะแนนครับไอเดีย ลูกที่สองครับ ไม่เหลือครับ เรียบร้อยครับเก็บลงหมดครับไอเดียยอดเยี่ยมครับบอลอยู่ที่ อานะครับ
อานะเปิดบอลขึ้นมาแล้วลองยิงลูกนี้เก็บไปได้
โอ้โห pressure กดดันหนักโดนทีทีใส่สามแต้มครับ
ทีทียังคงแม่นอยู่ครับตอนนี้
ทีทีสามเกมหลังมีสามแต้มทุกเกมนะครับ
ใช่ครับเอา
แล้วไอเดียเอาคืนครับสุดยอดครับไอเดีย
เอาคืน โอ้โหสามไปสามมา
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วถ้าไม่เป็นการรบกวนนะครับฝากกดแชร์นะครับเป็นการเปิดการมองเห็นให้น้องๆนะครับน้องๆตั้งใจเล่นกันมากๆครับแล้วเต็มใจหยอดลูกสองยังได้ฟาวอย่างต่อเนื่องครับ แล้วฟาวตรงนี้ เป็นฟาวครั้งที่สองครับ เต็มใจจะได้เก็บ free throw ครับ ลูกแรกครับ เยี่ยมครับเก็บลงไปครับช่องว่างของคะแนนลดลงมาครับ กลับมาสูสีกันอีกครั้งครับ ผมชอบไอเดียมากเลยครับเขามีความเป็นผู้นำสูงพอสมควรเลยครับ
ใช่ใช่
ลูกที่สองเต็มใจยอดเยี่ยมครับ
เก็บไปได้ดีครับช่องว่าง
รอบแรกไม่ลงรอบสองเก็บลงไปหมดครับแล้วยัง full court press ต่อครับ
และพี่ฮัน set play หรือเปล่าจังหวะนี้ส่งมาที่ corner แล้วอาร์ตี้ยังยิงไม่ได้ทีทียังยิงไม่ได้กลับมาให้พี่ฮันเซตใหม่พี่ฮันเซตให้อาอานะดันเข้าไปขึ้นเรียบร้อย
โอ้โห แกโดน double team อยู่นะนั่นน่ะแกก็หมุนไม่ได้นะครับอานะ
ใช่ ใช่อันนะครับ
บอลอยู่ที่ท่านคิมครับท่านคิมจ่ายซันโอ้ทะลุเลยครับโดน press จ่ายสวยครับท่านคิมแล้วซันจบแรงไปแล้วทีทีไป rebound บอลมาเปิดไหมอาร์ตี้อาร์ตี้ยกในตรงนี้เต็มใจเกือบตัดบอลได้อาร์ตี้ยังลุยต่อโดนลุมสองเอาตัวรอดได้ดีซันฉกบอลไปซันควบไปแล้วครับตอนนี้และได้ฟาวล์
แหมฟาวฟาวทุก possession จริงๆครับ ตอนนี้เก็บฟาวกันสนุกเลยครับ เก็บลูกแรกไปได้ครับน้องซันครับ เริ่มมาแล้วครับ free throw ของน้องซันครับ ได้เรื่อยๆนี่จะเป็นแต้มสำคัญกับทีมมากๆครับแหมเราเก็บไปได้
ลูกสองยอดเยี่ยมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้แต้มจากสะสมมาเป็นสิบเหลือห้าแล้วนะครับ
อ่าแล้วพี่ฮานเปิดบอลมาครับ
ตอนนี้ set zone หนึ่งสามหนึ่งครับ
สารป้องกันดีครับแต่ว่าฮานได้สกรีนจากอานะแล้วเข้าในมายังจบไม่ได้อานะ offensive rebound อีกแล้วอ่ะ
โอ้โหชัวร์จริงครับเกมนี้ ต้องบอกว่าไม่ได้ลูก rebound ของอานะนี้เหนื่อยครับ
ใช่อานะเก่งมากครับ rebound ดี
ท่านยิมเจออานะไหวไหมไม่ไหวแล้วตรงนี้อานะฉกไปแล้วแล้วอานะให้มาถึงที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 เข้าเหลี่ยมนี้ขึ้นวางได้ฟาวล์
ดีครับการแยกอานะกับอานะเนาะได้น้องๆได้เล่นครับ
นี่ครับแล้วลูกโทษแม่นครับทีทีครับ
เก็บไปได้ครับ
วันนี้มัดผมมาครับทีที ลูกที่สองครับ ยอดเยี่ยมครับทีทีครับ
อ่าสองลูกครับ
แกเป็นคนยิงดีครับทีที
ตอนนี้บอลเป็นของ Siam Hoopers ครับและคนที่ครองบอลอยู่ก็ยังคงเป็นคนที่ทำแต้มเยอะที่สุดในเกมตอนนี้ครับเก้าคะแนนแล้วส่งไปด้านขวาครับ
โอ้โห ซีซั่นนี้พร้อมโหดจริงครับ
พร้อม แม่นมากครับพร้อมฮะ
โอกิต้องขึ้นหลังแบกแล้วครับชุดนี้ลุยมาเจออานะครับอานะฟาวเยอะต้องหลบครับ
โชคดีไปครับ โอเคเก็บรี
เรียบร้อยครับโอกิครับยอดเยี่ยมครับ
รีโทไปได้ อาณาพาบอลขึ้นมาเหมือนจะมีการคุยอะไรกับพร้อมครับและนี่ครับที่คุยกันไว้โอ้แล้วเฟกสวยสองคะแนนนะ
เรียบร้อยครับระยะกลางครับสวยงามครับพี่พร้อมครับ
แผนได้ผลครับ นาพาบอลขึ้นมาครับแล้วช่องนี้พร้อมว่างอีกแล้วหรือเปล่าอ่ามีคนขึ้นมากันพร้อมนะครับรอบนี้แต่คุณคุณทำสกรีนให้อานะว่างแทนครับ
ยาวๆครับสามแต้มทำการครับไปยาวๆครับ
โอ้ สิบหกคะแนนแล้วอ่ะร้านเนี้ยสูงเกินหรือเปล่าครับเนี่ย
คีรินฝากที่โอกิ โอกิตะลุยแหวกมาสี่ครับแล้วลูกนี้บอลกระชอกครับ ยังเก็บมาได้ครับ แล้วโอกิให้ยาวมาที่วินวินสะบัดมาที่ไอเดีย ไอเดียมีนาบีตั้งอยู่นาบีตั้งป้อมสามแต้ม
มาแล้ว
นาบี
มาแล้วฮะ สกรีนจากคุณคุณได้ดีครับและดึงตัวประกบได้สวยลูกนี้พร้อมก้าวเข้ามาและได้ฟาวไปครับ
โอ้แกมั่นใจจริงๆนะครับสัปดาห์นี้มาพร้อมนะครับ
อืม เล่นเองจับเองยิงเองได้หมดครับ
ลูกที่สองเรียบร้อยครับ
เก็บไปได้ครับ
หนีห่างเป็นสิบสี่คะแนนครับเราจะเปิดบอลมาโดนเพสครับโอกิดันบอลขึ้นมาครับ
เอาละครับกลับมาสู่การแข่งขันต่อครับห้านาทีสุดท้ายใน quarter ที่สามครับเปิดบอลนาวาอ้าวแล้วข้างในโล่งได้ยังไงครับ หรือว่าเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้ผู้แข่งขันผู้นักกีฬางงกันทั้งสนาม อ้าว บุกใหม่เหรอครับ ถือว่าน่าจะไม่นับครับเมื่อสักครู่ เหมือนผู้แข่งขัน จะทำแต้มผิดฝั่งหรือเปล่า <laughs> อ้าวแล้วกลับมาการแข่งขันต่อครับ เป็นของสแลมเมอร์ drive เข้าในมาตรงนี้ปานรับบอลไปไม่ได้ครับ อ๋อเหมือนสักครู่จะเป็นบุกผิดฝั่งนะ
เมื่อกี้นี้นับไหม
ไม่นับครับเหมือนจะไม่นับบุกผิดฝั่งเอ้ยนับไหม
ต้องนับนะ
ผมไม่แน่ใจนะ
กรรมการนับนะครับกรรมการนับสองคะแนนใช่ครับ
อ๋อนับเหรอครับ เอา
ลดเหลือสิบสองคะแนนครับถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับไม่น่าตัวประกบไม่มีครับ
ใช่ ใช่ครับงงครับปานก็หันมาเอ้า สรุปบุกฝั่งไหนครับแล้วเป็นฮูเปอร์ทำแต้มให้สแลมเมอร์ครับเมื่อสักครู่
โซนนี้ถ้าเจาะดีๆ corner จะว่างครับแล้วไอเดียใส่เลยครับผมบอกแล้ว
โอ้โห
corner จะว่างครับ
ว่างแล้วจัดให้เลยไอเดียครับ
ซันฝากมาให้เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟให้มาที่คิรินเซตกันอยู่ครับเลิฟเลิฟลุยแหวกมาเลยครับแล้วลูกนี้ยังอยู่ที่เลิฟเลิฟเข้ามา floater อีกทีเยี่ยมครับ
เอาละครับ
ห้าแต้มตรงนี้กลับมาสนุกครับ
เหลือเจ็ดคะแนนเท่านั้นครับ
บอลถูกเปิดเข้ามาโดยทีทีครับ
อ๋อบอลเป็นของฮูเปอร์อยู่นะครับขออภัยครับอาร์ตี้ไรมามาที่นาวา นาวาเล่นเองครับดูฮะดูฮะ
นานะยกมาตรงนี้ให้อาร์ตี้แล้วก็อาร์ตี้ยิงเลยครับแล้วได้ฟาวล์ครับโอ้โห
เอาฟาวสามคะแนนครับ โอ้โห
เราอาร์ตี้แม่นลูกโทษด้วยครับ
แหมถ้าเก็บได้สามลูกนี่ก็สามแต้มนะครับ
ไอเดียได้บอลแล้วลากเร็วมาแล้วฝากมาที่เลิฟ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 เข้ามา floater ยอดเยี่ยมครับไอเดียส่งสวยเลิฟเลิฟจบดีครับ
โอ้โห เมื่อกี้ยังรันไกลอยู่เลยตอนนี้กลับเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้อาร์ตี้เป็นคนครองบอลครับส่งยาวมาเหมือนจะหลุดแต่ยังได้อยู่ทีทีได้ฟาวไปครับทีที โห
วันนี้ไอเดียต้องระวังนะครับตอนนี้เริ่มเป็นเดอะบวกอีกแล้วครับไอเดีย
เรียกว่าแบบว่าเขาโฟกัสเขาแน่วแน่กับบอลนะครับ
กลายเป็นโดน press จนเซตเกมไม่ได้เลยนะสแลมเมอร์ ฮูเปอร์เรียกสลับอยู่นั่นนะครับฮูเปอร์สแลมเมอร์
เออฮูเปอร์ครับฮูเปอร์
แต่ทีทียอดเยี่ยมครับลูกโทษ คู่ที่สองทีทีครับสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ทีทีเก็บลงหมดสองเม็ดครับยอดเยี่ยมครับ
มาที่ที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 เข้าในไม่ได้ส่งมาที่นานะนานะ จะทำยังไงนานะคอร์สเล่นเองนานะโอ้โห แหมนานะเดี๋ยวนี้เล่นเองได้ครับ
ดูครับแล้วเขาจะลุกขึ้นมาสังหารจุดโทษเองครับ
นี่
ดูครับ
เก็บไปได้ครับนานะครับ
เยี่ยมครับ เรื่องชูดไว้ใจเธอนะครับ
เออ ถ้าลงก็คมหมดครับ สาวๆใน วาย บี แอล ครับ
แม่นทุกคน
ใช่ครับ
ลูกที่สองครับไม่เหลือครับ
เรียบร้อยครับนานะเก็บไปได้สองลูกครับคมๆเลย พร้อมกลับมาที่ฮานส์ฮานส์ไดฟ์เข้าไปลูกนี้ไหวหรือเปล่า
พาโอ้โหโอกิผมฉกมาครับแล้วยกยาวมาตรงนี้ไอเดีย
เขาส่งดีมากเลยอ่ะ
เรียบร้อยครับพอดีเป๊ะครับ
ส่งดีมากเลยอ่ะเออ
กลับมาเหลือหลักเดียวครับสแลมเมอร์ครับตื่นหน่อยครับวันนี้ สองคู่นี้แต้มกระจายมากเลยครับไม่มีใครแบกเกมเลยครับ
ใช่ครับอุ้ย
แล้วแม็กเหยาครับสามแต้มครับแม็กเหยาครับ
เราแป๊กครับ โอ้โห ยังไม่ยิงครับรอบนี้ไรเข้ามาข้างใน แม่
แล้วแม็กเหยาตัดบอลไปแล้วตรงนี้ไอเดียแหวกสาม หนึ่ง สองวางซ้ายได้ฟาวล์ ลูกโทษสองลูกของไอเดียครับ เพราะตอนนี้โดนรันไปห้าครับ แล้วโอ้โหเช็ดแป้นแบบผู้เล่นเกาหลีครับไอเดีย เต็มใจฝากมาไอเดียไอเดียดึงจังหวะอยู่ข้ามมาสะบัดไม้โอกิสุดยอดประสานงานครับลูกนี้สวยงามครับเก้าแต้มครับรันมาครับ
เรียกคุณคุณสกรีนขึ้นมาแล้วส่งไปให้พี่พร้อมยิงสามคะแน
โอ้โห
น โอ้ยพร้อมมั่นใจไปไหนเนี่ย
พร้อมบอกว่าโมเมนตัมไม่ดีเดี๋ยวผมจัดคืนให้ครับ
โอ้โห
หนีกลับมาเป็นห้าครับพี่พร้อมครับ
ตำแหน่งเองยิงยังไม่ลงคุณคุณ rebound ได้
โอ้โหแกยิงได้ลุ้นทุกลูกเลยอ่ะพร้อมอ่ะ
ส่งมาให้ฮานฮานจะยิงหรือเปล่าได้ใจเหมือนจะเห็นช่องว่างแล้วลูกนี้ฟาว and one โมเมนตัมกลับมาแล้วครับ
แล้วมีลูกแถมด้วยครับกลับมาแปดแต้มเลยครับแป๊บเดียวครับ
เดียวจริงๆครับ
สแลมเมอร์กำลังลุ้นๆอยู่แป๊บเดียวสองเพหนีเลยครับโอกิสะบัดมาตรงนี้แล้วเป็นพร้อม steal ไป
โอ้พร้อมตัดบอลดีมากแล้วพี่ฮันพาบอลขึ้นมาเองฮันขึ้นขวาอีกแล้วครับโอ้โห
ลันยาวเลยครับแปดศูนย์ครับ
อะไรกันครับเนี่ย
บอลอยู่ที่เต็มใจเต็มใจเปิดโหมดลุยสวิงมาแม็กแม็กให้ไอเดียไอเดียตั้งป้อมตรงนี้ยอดเยี่ยมครับ
ทำได้ดีครับ ฮันเซตบอลให้กับพร้อมที่กำลัง on fire ครับ
โอ้โห ช่วงนี้พร้อมแม่นมากครับ
โอ้ ใช่ครับ
พร้อมยิงเป็นปืนติดไฟเลยครับสองแต้มสามแต้มได้หมดเลยครับ
ลงเอาลงเอา เอ อ
ต้องดูการ์ดทั้งสองคนจะมีบทบาทไหมในเกมนี้เลิฟเลิฟ มาที่โอกิโอกิยิงลูกนี้มามา มาสูสีกันหน่อยครับจะได้ดูสนุกครับ
โอ้โห โอกิครับ กลับมาที่ฮานครับแล้วส่งข้ามโอ้โหน้ำหนักดีมาก
โอ้โหน้ำหนักทิศทางระยะดีหมดเลยครับ
โอ้โห
จ่ายสวยคนจบก็สวยครับ
ใช่ครับ ตอนนี้แต่อาจจะไม่ต้องรีบเล่นก็ได้ครับเอาชัวร์ไว้ก่อนครับแล้วข้ามมาเจอเบลลี่เบลลี่เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ส่งออกก่อนกลับมาที่ฮานแล้วพร้อมวางสามคะแนนอีกแล้ว
ว้า ว
ปล่อยพร้อมวางไม่ได้ครับ set play กันสวยงามมากครับเหลือเพียงแค่สามสิบเจ็ดวินาทีครับอานะ
ดูครับสองวิแล้วค่อยเล่นครับ
ต้องยิงแล้ว โอ้ยเบลลี่เบลลี่กดสามเอา
โอ้ เอา
<laughs> อะไรครับเนี่ย
คืนมาเลิฟเลิฟยิงระยะกลางก็ยังไม่มาปาน rebound บอลมาตรงนี้กลับมาที่เต็มใจสวิงมาโอกิวางแล้วได้ฟาวล์ ลูกโทษสองลูกก่อนปิดเกมครับแต่เกมนี้น่าจะจบลงแล้วครับฮูเปอร์น่าจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ
ใช
แต่สกอร์เท่าไหร่มาดูลูกโทษของโอกิตรงนี้ครับ
่ และชูดลงไปครับ เวลาเด้งมาเป็นหนึ่งวินาทีครับและน่าจะจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้สยามฮูเปอร์ครับหลังจากชนะเกมที่แล้วดึงโมเมนตัมกลับมาได้และเก็บชัยชนะไปได้อีกหนึ่งครั้งในวันนี้ครับ การแข่งขัน วาย บี แอล ยังไม่จบยังมีคู่ให้ดูอีกครับแล้วเรากลับมาในเกมต่อไปครับ